เรื่องในบ้านเรานี่ก็ เอาเรื่องพระก่อนนะ เรื่องพระก่อน แหมเห็นเจ้าอาวาสองค์หนึ่ง นะครับเจ้าอาวาสองค์หนึ่งพูดจากลางเหลือเกินเลย พูดจากลางจริงๆเลยนะครับ เจ้าอาวาสที่บอกว่าทองหายไป150 บาท นะครับที่จริง250 บาท150 บาทอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วเงินสดหายไปอีก10 กิโล มึงเป็นพระเหี้ยอะไรรวยขนาดนั้นวะ ทำมาหาแดกอะไร ที่ผมใช้คำไม่สุภาพกับคุณเนี่ยนะผมมองว่าคุณเนี่ยไม่สมควรเป็นพระ คุณพูดถามนักข่าวได้ไงว่า ไอ้ห่า กระจอกทำบุญบาท2 บาท พวกคุณกระจอกผมไม่ครบหรอกอย่าระดับผมเนี่ยต้อง10,000นะครับวันหนึ่งไปงาน5ไอ้เหี้ยพระแอ๊กแอ๊กอย่างเงี้ยหน้าตบกะโหลกเอาบาทครอบหัว นะครับ บิณฑบาตผ่านบ้านกูเนี่ยกูจะจับเอาบาตรเนี่ยครอบหัวเอาบาตรครอบหัวแล้วตบพรึกลงมาเลยเปิดไม่ออกเลย ไอ้พระแอ๊กแอ๊กพระเวร อย่าไปนับถือ นะครับ คุณพูดมาได้ผมเป็นคนจนผมจะทำบุญ5 บาท10 บาท มันด้วยจิตศรัทธาผมใจบริสุทธิ์ มึงพูดว่าถ้าทำต่ำกว่า10,000กูไม่คบแล้วพวกกระจอกไอ้พระเหี้ย แต่พี่ฝากอย่างนี้นะฝากเลขาโกด้วยนะเลขาโกท่านเลขาภูมิสารนะครับเลขาปปท.กายเต่านะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว เช็คเส้นทางการเงินของไอ้พระองค์นี้หน่อยพี่เลวฝากเป็นกรณีพิเศษนะครับ เช็คเส้นทางการเงินมันหน่อยนะครับมันว่าเงินส่วนตัวมันเนี่ยมันไปพันบัญชีอะไรบ้างนะครับ มันใช้ไม่ได้คือคำพูดคำจา และมาอ้างว่าจะเอาเงินไว้บำรุงพระพุทธศาสนามึงไม่บำรุงหรอกไอ้เวร ถ้ามึงบำรุงมึงบำรุงไปมึงไม่ได้เก็บอย่างนี้หรอกนะครับ นี่เก็บมาไปซื้อทองเก็งกำไร ไม่เข้าท่าเลย และแม่น เจ้าคณะปกครองก็ดันตั้งมาเป็นเจ้าอาวาสผมว่าชาวบ้าน ช่วยกันขับไล่เถอะครับเจ้าอาวาสอย่างเงี้ยนะครับ เจ้าคณะปกครองก็ ต้องพิจารณาคำพูดคำจามันใช้ไม่ได้ พูดแอคนะครับ ออกบิณฑบาตบ้างหรือเปล่านะครับ ออกบิณฑบาตก็ ญาติโยมก็ ใส่บาตรด้วยลูกหนังสติ๊กอะลูกดินน่ะนะครับแอบต้นกล้วยให้ดีๆนะครับถวายลูกหนังสติ๊กนะครับ ถ้ามั่วๆเข้าไปก็จับเอาบาตรครอบหัวแล้วก็ตบลงมาเลยนะครับ เอาออกไม่ได้อะ ท่านเป็นพระท่านไม่สมควรที่จะมาพูดอย่างนี้นะครับไอ้ หลวงอะไรก็ไม่รู้ผมไม่อยากจะจำชื่อแต่เหี้ยกันแล้วกันมึงอะนะ เหี้ยกันแล้วกัน นะครับ ผมอคตินะครับผมนับถือศาสนาพุทธแม้แต่ตอนนี้ก็ยังเจริญภาวนานะครับ เลยไม่อยากจะเข้าวัดเลย นะครับ ตอนนี้ทุกวัดเนี่ยเขามีรูปไอ้เต่าแล้วไอ้จรูญเกียรติเนี่ย นะครับกับไอ้โกเนี่ย ไอ้เลขาภูมิสารเลขาปปท.สองคนเนี่ย เข้าวัดไหนมึงชิบหายวัดนั้นนะ แล้วมีอีสีกากอบเนี่ย สีกากอบไปได้ พระเป็นผัว กี่รูปกี่องค์ก็ไม่รู้นะครับ มัน ต้องโดนจัดการนะพวกพระพวกนี้ไม่ใช่สึกแล้วก็จบนะครับต้องพยายามเอาเข้าคุกไปอยู่กับไอ้แย้มนุ่น มันมาหลอกชาวบ้านมึงไปร่วมประเวณีกับหญิงเนี่ย ปาราชิกตั้งแต่วินาทีนั้นแล้ว แล้วมึงก็ยังเอาผ้าเหลืองมาห่มกาย เอาผ้าเหลืองมาห่มกายหลอกชาวบ้านให้เข้าไปกราบไหว้เพื่อจะเอาเงินอีก นะครับ บางองค์สึกไปแล้วยังเสือกมาบวชอีก โอ้โหเลวจริงๆเลยมันทำให้ศาสนาเสื่อมเสื่อมเสื่อม ไอ้เต่าท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ นะแล้วก็เลขาโก พี่เรวัชฝากด้วยสองคนช่วยกำจัดไอ้มารศาสนาพวกนี้ให้หมดเถอะ เมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ได้ตัวไอ้สีกากอบแล้วนะครับเอามาขยายผลแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงครับเดี๋ยวจะถึงอีกหลายองค์นะครับมันรับสารภาพหมดอะ ว่ามันได้เสียกับใครบ้าง นะครับผู้หญิงมันติดการพนัน นะครับ ติดการพนัน บาปกรรมตกนรกอเวจี นะครับแต่ว่าไอ้พระแก่ๆเนี่ยมึงไปหลงเขาได้ยังไงอ่ะบวชมาจนอายุป่านนี้แล้ว นะครับ ทำไปเถอะไม่บาปหรอกนะครับ ไอ้โกกับเต่านะครับเลขาโกกับ ไอ้เต่า <coughs> ทำเราช่วยกำจัดมารศาสนาไง ไม่นั้นมันก็ยังมาหลอกลวงอะไรอย่างนี้ ไอ้เจ้าคุณอาจนี่ผมยังไม่โกรธนะ เจ้าคุณอาจเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพที่ว่าหนีไปศึกอะโดนอีสีกากอบมัน เปิดเผยความลับนะครับ มันยังไม่ได้เอาเงินวัดไปนะครับ แต่ไอ้เจ้าอาวาสผมจำชื่อไม่ได้ ไม่อยากจะจำให้เป็นเสนียด หู ไอ้เจ้าอาวาสที่พูดว่าพวกมึงเคยทำบุญครั้งละ10,000 บาทก็ ไอ้บาท2 บาทกระจอกอะ และที่ว่าไอ้เจ้าอาวาสที่ทองหายอะ โอ้คุณเป็นพระ คุณใช้คำพูดคำจาอย่างนั้นได้ไงวะ ผมเนี่ยตั้งแต่ผมยศร้อยตำรวจเอกนะไอ้พระกลางๆอย่างมึงเนี่ยกูจับศึกเลย นะครับ อยู่ในกุฏิไม่รู้ใครบุกเข้าไปนะฮะ ไม่เข้าท่าเลยคุณไปพูดจากลางเหลือเกิน อาตมาไปนั่นไปเนี่ยเหี้ยเป็นพระ บิณฑบาตเขาแดกขอเงินชาวบ้านแล้วยังมาพูดแอคอีก นะ ไม่สมควรเป็นพระมึงสึกมาเถอะไอ้เหี้ย ไม่เข้าท่าเลย เช็คมันไปแจ้งความว่าทองหายเงินหายเนี่ยถ้าไม่ได้หายจริงจับไอ้นี่ก่อนเลยจับไอ้เจ้าวาดนี่ก่อนเลยนะครับแจ้งความอันเป็นเท็จนะครับ แจ้งความอันเป็นเท็จ แล้วมาพูดซ้ำไปอีกไม่รู้จริงไม่จริงนะบอกว่าใครไปยุ่งกับกุฏินะใครจะค้นกุฏิเนี่ยได้ดวล ข้าวหลามกัน <laughs> ไอ้เหี้ยพระหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ทำมาหาแดกรวยขนาดนั้นไอ้เหี้ยขอเขา ดีกว่าขอทานหน่อยเท่านั้นแหละ ตรงมึงเอาผ้าเหลืองไปห่มอ่ะ มึงเอาผ้าเหลืองไปห่มประชาชนชาวพุทธเขาก็ศรัทธากราบไหว้แต่อย่าไปทำบุญกับแม่นนะครับอย่าไปนิมนต์นะครับ มันใช้ไม่ได้พระทำมาหาแดกอย่างนี้นะครับใช้ไม่ได้พระเหี้ยๆอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้ปลอมตัวมันก็ขึ้นมาอะไรมานะฮะมา รวยกันเหลือเกินวัดวาอารามรวยกันเหลือเกิน คำพูดคำจามันก็ไม่ถึงกับจับศึก นะครับแต่ว่ามันไม่ควรเป็นพระนะครับ ไม่ควรเป็นพระมาดูถูก ญาติโยมชาวบ้านอย่างนี้ มันวิ่งกันได้ไงต้องพูดตรงๆนะวงการสงฆ์เนี่ยเอาเงินไปวิ่งเพื่อจะไปเป็นเจ้าอาวาส มันวิ่งกันได้นะครับวิ่งกันได้พระองค์ไหนดังหน่อยอะไรหน่อยนะวิ่งยศพระ มันตัดกิเลสไม่ขาดแล้ว ไอ้แมวสาวบอก ดูไลฟ์ไปด้วยเช็ดข้าวหลามไปด้วยเพลินดีดีลูกมาเนี่ยมึงอย่าเสือกไปเผลอมัวแต่ดูไลฟ์แล้วไปเหนี่ยวกายตุ้มเขาล่ะ เข้าใจไหม <laughs> มึงก็พอกับกูแหละกูนั่งไลฟ์อยู่กูยังกำข้าวหลามอยู่ที่มือเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพกเอวก่อนดีกว่า นะครับ <laughs> มันมีแพรมๆมาว่าเราไม่ถวายเงินพระเนี่ยไม่บาปครับไม่บาป นะครับไม่บาปนะครับเราไม่มีเงินครับเราไม่ถวายครับไม่ถวายเงินนะครับ ไม่ถวายเงินเนี่ย มันทำให้เสียคนเนี่ยเสียพระหมดนะครับเสียพระหมดนะครับ มันไม่ไหวไง นะฮะ ดูถูกญาติโยม เขาจะทำบุญเท่าไหร่เนี่ยนะ คนจนเนี่ยเขาไม่มีจะกินเนี่ยเขาทำบาท5 บาทเนี่ยเขาปลื้มใจที่เขาได้ทำพูดมาได้ว่าไม่ถวายกูครั้งเป็นหมื่นนี่กูไม่รับกูไม่คบกระจอก ใช้ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้เจ้าวาดวัดอะไรกันไม่รู้ ไอ้เหี้ย พระเหี้ยอย่างมึงนี่ ไม่เข้าท่าเลย ผมเนี่ย แม้แต่วัดที่บ้านผมเองเนี่ยตอนที่ผมทำพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อผมเนี่ย แล้วผมก็ช่วยค่าไฟเฉพาะตอนพิธีเมรุนะ 5,000 นะครับ มีพระมาบอกว่าไม่พอน้อยไปเนี่ยผมเสียความรู้สึกเลยผมเสียความรู้สึกเลย เอ๊ะถ้าคนยากคนจนเขาจะเผาได้เหรอ ผมเสียความรู้สึกตั้งแต่นั้นมาเลย ผมไปทอดกฐินผ้าป่ามาเนี่ยเป็นกี่สิบครั้ง นะครับ ไม่รู้ว่าองค์ไหนพูดนะครับแต่หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยไปทอดกฐินผ้าป่าอีกเลยนะครับ ไม่ได้ไปงกเงินไม่ได้พุทธพาณิชย์อย่างนี้ไม่ได้ผมไม่ศรัทธา ผมศรัทธาเนี่ยผมไม่ทำบุญเองที่วัดป่ารกฟ้าตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน ผมไปสร้างโบสถ์14 ล้าน นะครับ แล้วผมก็มาเชิญชวนญาติโยม FC ผมช่วยบริจาคศาลาโดนไฟไหม้ไปนะครับตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะครับมาบอกท่านก็ช่วยกันทำบุญร่วมกันกับผม นะครับ ได้ไปอีก4 ล้านกว่าบาทนะฮะ ทำต้องดูครับพระดีๆเราก็ศรัทธา นะครับ พระดีๆก็ศรัทธา นี่เมนเผาเมนไปถวาย 5,000 โอ้ยตายห่านะครับ คือผมแยกไงนี่ถวายบำรุงเมน 5,000 แล้วผมก็ มุ้งลวดที่โรงครัวของวัดเนี่ยผมก็ทำไปหมดไปอีก 200,000 กว่าบาทนะครับ แต่ผมไม่ชอบให้เป็นพุทธพาณิชย์ไงคนยากคนจนเขานี่ต้อง เขาจะไม่มีเงินเขาถวาย1,000สับเปลือ1,000 2,000นี่มันก็หรูแล้วจะไปใช้จ่ายอะไรนะไอ้ห่าทำเป็นรถแท็กซี่ให้เช่าเลยนะครับ มันต้องแก้พรบสงฆ์นะครับสงฆ์ที่หลอกลวงเขา หลอกลวงเขา แล้วก็ทำผิดอย่างเงี้ยผมว่ามันต้องมีโทษจำคุกนะ มันต้องเพิ่มโทษจำคุกไปนะ นี่แค่สึกแล้วมึงก็สบาย นะครับ แต่คนเป็นเจ้าวาดเนี่ยมันมีสิทธิ์พลาดถ้าไปใช้เงินวัดเนี่ยยักยอกเนี่ยนะครับยักยอกเงินวัดเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิด เขาไม่ได้เป็นเจ้าวาดล่ะเป็นพระล่ะ เป็นพระหมอดูพระสักยันต์พระลงหน้าทองอะไรอย่างเงี้ย มันหลอกลวงชาวบ้านน่ะและไปปราชิกแล้วเนี่ย พอ เช่นเหตุเกิดวันที่1ปราชิกแล้วนะครับแต่ยังไม่มีพยานหลักฐานหรือพยานหลักฐานไม่ปรากฏ และวันที่2มันยังมาเป็นพระอีกยังมาหลอกลวงยังน่ะถือว่ามันขาดความเป็นพระด้วยตัวมันเองแล้วตั้งแต่วันที่1แล้ว ต้องมีโทษจำคุกด้วยนะ ไม่ใช่สึกเองสึกเองแล้วก็เดี๋ยวแอบไปบวชอีก ท่านจรูญเกียรติกับเลขาโกเอามาเปิดเลยครับเปิดไปเลยนะครับ ว่าเป็นเจ้าคุณองค์ไหน นะครับ อย่าให้มันอยู่ในสภาพพระให้ศาสนามันเสื่อมไปเลย ไม่นั้น มึงโทรมาบอกพี่เรวัตก็ได้เดี๋ยวพี่พูดเองนะครับ พี่พูดเอง ว่าเป็นองค์ไหนบ้าง นะครับ เป็นพระต้องสำรวมครับต้องสำรวมผมนี่ไม่ได้ยึดถือเลยว่าจะเป็น พระชั้นยศไหนตำแหน่งไหนถ้าไม่สำรวมนี่ผมก็ไม่เอาผมไม่ศรัทธาผมไม่ได้กราบได้ไหว้นะครับมาเนี่ยนะฮะ ครับเดี๋ยวนะคำถามมันค้างฮะ ผมก็ไปทำท่านเตียบันเดือดร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเตียบันเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกที่ดีๆกับคนไทยนะพลเอกเตียบันเนี่ย เราก็บอกยุให้ท่านเตียบันยึดอำนาจไอ้ฮุนเซนเลยนะครับ ยึดอำนาจไอ้ฮุนเซนเลย ไอ้ห่าไอ้ฮุนเซนแม่นระแวงนะครับหลานเตียบันเขาเป็นผู้บัญชาการทหารเรือไง